วันนี้กินอะไรดีนะ ใกล้สิ้นเดือนแบบนี้ต้องมาม่าหมูสับแล้วไหมล่ะ วัตถุดิบนะคะ มีเนื้อสัตว์เราใช้เป็นหมูบดนะ แล้วก็มีผักกาดขาว1หัว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ซองนะคะ รสแล้วแต่ชอบเลย แล้วก็เราใช้ไข่ไก่2ฟองนะ อันนี้สำหรับ 1-2 คนนะคะ เริ่มเลยจ้า แล้วนำผักกาดขาวนะคะ มาหั่นนะคะ เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้เลยนะ แล้วก็นำไปล้างน้ำเปล่าหรือเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำไป สะเด็ดน้ำเนาะ เรามาตั้งหม้อกันค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ พอน้ำเดือดนะ เราก็ใส่เนื้อสัตว์หรือหมูสับที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปนะ พอหมูสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตอกไข่ฟองที่1ลงไป แล้วก็นำผักที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อแบบนี้เลย แน่นๆแบบจุกๆไปเลยจ้า พอผักสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่มาม่าที่เตรียมไว้ลงไปนะคะ อันนี้ใช้1ซองนะทุกคน ใช้เป็นรสต้มยำนะคะ ที่เป็นซองใหญ่นะ ไม่ใช่ซองเล็กนะคะทุกคน น้ำเดือดแล้วทุกคนหอมมาก ใกล้แล้วทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็ต่อไข่ใบที่2ลงไปนะ อันเนี้ยจะไม่ทำให้มันแตกนะคะ จะทำให้มันเป็นไข่ยางมะตูมนะ แล้วก็คนๆแบบนี้เลย แล้วก็รอให้ไข่มันสุกสักพักนะคะ อ้อ อย่าลืมเติมเครื่องปรุงด้วยนะ ที่มีแถมมาให้นะ มาม่าหมูสับเครื่องแน่นๆพร้อมเสิร์ฟจ้า อย่าลืมไป Subscribe ติดตามช่องไว้ด้วยนะ